สองคนเนี้ยคือในเรื่องอ่ะเขาจะเป็นแบบดุดันสู้ห้ามหัน แต่สองคนเนี้ยทุกครั้งที่เข้าซีนมาเขาจะเป็นแบบตลกอ่ะ บี หนึ่ง บี สอง อ่ะในซีนที่มันกำลังเครียดเครียดสมมติเขาบูบูกันอยู่อ่ะสองคนนี้จะมาแหละพูดอะไรที่มันแบบ พูดทำไมอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาในซีนซึ่งซึ่งเราว่าดีนะมันเป็น feel แบบตัดปิดจบด้วยความตลกแล้วก็ความกวนๆของน้องทั้งสองคนแล้วน้องสองคนกวนมาก
เจมส์มันอยู่ไหนวะ
ฮัลโหลวอหนึ่ง
เออวอหนึ่งเนี่ยวอสอง
วอหนึ่งได้ยินไหม
ได้ยินอยู่ตอนนี้มึงอยู่ไหน
ไม่รู้หาไม่เจอเลย
เอออยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะ
เออ
ทำไมตรงนี้มันบูดบูดอ่ะ
เออก็ได้หนีกลิ่นเหม็นมาก ก็คือผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีครับ เพราะว่ามันมีซีนแอคชั่นที่เหมือนเราต้องไปเอ่อเวิร์กช็อปแล้วก็
ใช่
ไปเรียนคิว
ต้องฝึกต่อสู้ฝึกอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่
ต่อสู้ เกี่ยวกับแวมไพร์
ไม่คิด ว่าเออจะได้เล่นเรื่องที่มัน
ต่อสู้อะไรเงี้ยครับใช่
แยกเขี้ยวมีพลังอะไรอย่างนี้
ครับก็ตื่นเต้นสนุกดีครับ แล้วก็
น่าสนุกดีครับ
ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆที่ไม่เคยได้ร่วมก็อย่างเช่นบาร์โค้ดหรือว่าเอ่อพี่บุ๋มพี่เปรมอะไรเงี้ย
พี่ๆใหม่ๆ
ใช่ก็รู้สึกสนุกครับใช่ใช่
สองคนนี้เป็น hunter ที่ <laughs> ผมเข้าฉากด้วยเมื่อไหร่คือผมต้องตั้งสมาธิแล้วก็แบบเพราะน้องเขาเก่งมากในเรื่องของการ improvise บท สมมุติว่าพี่นิวพุ่มกับต้องการแบบทำให้ซีนนี้แบบว่าดูมีเสน่ห์ขึ้นมาในรูปแบบที่อาจจะทำให้หัวเราะหรือขำอะไรพี่น้อง เอ เจ กับ เจ เจ นี่คือเสิร์ฟเต็ม ผมเพิ่งเคยร่วมงานกับน้อง เอ เจ เจ คือ สุดยอดจริงๆอะสนุกมาก
มีรอบหนึ่งมั้งปุกเข้าซีนกับน้องไปอะแต่คือโชคดีที่ตอนนั้นอะถ่ายข้างหลังปุกแล้วน้องอะชอบโดนให้แบบ improvise ผู้กำกับจะแบบ cut ปุ๊บเขาจะบอกว่าอุ้ยมุกนี้พี่ให้แค่ห้านะ มุกนี้พี่ให้แปดอะไรเงี้ยแล้วพี่แต่ละซีนอะน้องมันจะพูดไม่เหมือนกัน แล้วหนูอะมีเข้ากับน้องไปแบบสามคนมีกระปุก เอ เจ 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 ใช่ปะน้องพูดอะไรมาไม่รู้หนูจำไม่ได้หนูขำหนูอย่างนี้เลยอะ
คนเขาก็มีธุระกันปะปังเป็นธรรมดาป่ะครับเจ๊
เออ เอาใหม่มีธุระปะปังกันเป็นธรรมดา
แล้วเมื่อกี้กูพูดอะไร
ธุระกันปะปัง
เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา ร่วมกัน